นั่งเรือ
ไปดามคน
ผมมามันต้องสวยอยู่แล้ว เที่ยวหาตกปลา
ท้ายใส่ท้ายได้หามท้ายหน้าผากเหลื่อม
<laughs>
พวกกล้วยนี่บ่
บรรยากาศตกปลานะครับเนี่ย
เออ
โอ้ดี <laughs>
ดีมากเลยตอนตอนเดิน
เราดูเดินมาครึ่งกิโลแล้ว
ไม่ใช่ปลานะ ไม่ใช่ปลานะทางเดิน
ตกหลิวครับพี่น้องตกหลิว อ้าวทุนหายพี่น้อง
ละแม่สุดท้ายอะ
นี่ครับ
กินจนนอนหลับ
พี่บิ๊กพี่บิ๊กครับพี่บิ๊ก โอ้ย นี่ครับนี่ครับ ปลาปลา
ปลาเนี่ยมันเด็ด
รอติดตามกันนะครับ วันนี้ทุ่มทุนทุ่มทุนสร้าง <laughs> นอนแดด โอ้วิ่งมาให้ผมด้วย
คือแล้วบ่
ฉลามใหญ่อีกแล้ววะ แบ่งกันบ้างเออ ฉลามใหญ่เขาตะข่ายแล้วคิดยากเลยล่ะ สลัดลงเลยล่ะ นะ โยนโยนมาทางนี้มองไม่ ที่หน้าได้ ปลาปลา ผลงานวันนี้นะครับเนี่ย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> กับเที่ยง ห้าโมงเก็บของแล้ว วันนี้ก็ถือว่าอ้าว ปลาไปใส่ปะ โอ้นี่นะครับเยอะอยู่นะครับหลายกระคุเลย <laughs> นี่ โอ้ทีมงาน ทีมงานตามเสือ
ทีมงานลองเบิง
อืมเปลี่ยนหน้าหนึ่งเสือ